จะพูดด้วยความรวดเร็วนะครับทุกคนสอนไปด้วยความรวดเร็วตามสไตล์กิตงาย Channel ปกติทุกคนก็ฟังไม่ทันอยู่แล้ว แต่ผมจะตั้งใจพูดไปด้วย ทุกคนจะได้ฟังไม่ทันเข้าไปอีก wave แรกครับรีบปิดหน้าต่างครับแล้วดูว่าเราได้อะไรบ้าง กดตัวแบกมาครับ2ตัว แล้วเห็นมุมขวาไหมมันจะเลขเห็นเลข0นั่นอยู่ไหมมันจะเป็นการ reset แล้วหยิบไม่หมดเลย พอ reset ปุ๊บเสร็จปุ๊บหยิบตัวพวกเก่งๆมาก่อนครับ คือถ้าเราเล่นบ่อยๆเราจะรู้ว่าตัวอะไรแบกได้พวก Quillen กับฮายาเตะอะไรเงี้ยมันจะแบกได้ แล้วรีบลงหมากให้ไวที่สุดก่อนแล้วค่อยคิด พูดง่ายๆตอนนี้เราแบบทำเวลาเอาไว้ให้เราเนี่ยแหละได้คิด <laughs> นี่ขนาดผมพูดไปแม่งยังเวลาแทบจะไม่พอแล้วนะ ต้องรีบสิโอเคครับพอได้เสร็จปุ๊บเรามาดู item ครับเราได้ตัด heal เราต้องใส่ให้กับตัวที่แบบ skill แรงๆนะแต่ตอนนี้เราต้องหยิบตัวนี่ตัวที่เราซื้อมาหยิบมาหยิบมาแล้วกด refresh ข้างๆครับ1บาทกด1ครั้งเราจะได้ตัวเก่งมา1ตัวกลายเป็น2ตัวเราตัวที่แบบ2ดาวลงไปให้หมดเลย เอาตัวแบก1ตัวนั่นก็คือไฮยาเตะ
Swift as the wind,
ตัด heal ใส่ให้นี่ดีกว่า นี่ฟึบฟึบวาง รีกทีหนึ่งเผื่อได้โอ้โห2ดาว3ตัวเกือบวางไม่ทัน
I am the Ghost Walker.
แล้วก็ตอนที่เราว่างเราก็จัดระเบียบให้ดีครับจะได้ไม่หลก โอเค wave แรกเราฉลุยเรามี2ดาวถึง3ตัวเราถึงชนะมันได้ผมจะเล่นสายที่เน้นตัว1ดาวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่รีบ up level นะจะเอาตัวเก่งให้หมดก่อนตอนนี้มีตัว1ดาวเก่งๆตัวไหนผมหยิบหมดนะครับจังหวะนี้ หยิบมาเสร็จปุ๊บกด refresh 1ครั้งครับราคา1บาท refresh รอบนี้เหมือนจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ แทงยืนหน้า damage ยืนหลัง ให้แก๊กรับก่อนนะครับแก๊กมันเป็นแทงมากกว่ากิลเดอร์ แต่กิลเดอร์ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะถ้าผมได้ตัวอื่นนะผมขายทิ้งแล้ว ดูดจวบจวบ stun จริงๆกิลเดอร์มันอาจจะดีก็ได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยเล่นกิลเดอร์ไงผมก็เลยไม่รู้ว่าแบบมันดีหรือไม่ดีแต่เราตอนนี้เราได้ combo ของเผ่า Guardian นะครับก็คือแก๊กผสมกับกิลเดอร์มันก็จะได้ buff ของ Guardian มามีโอกาส 50% ที่จะฟื้นฟู 200 HP นะครับเมื่อถูกโจมตีก็ต้นเกมถือว่าเยอะอยู่นะ200แต่ว่า200เกมนี้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับดูจากเลือดของตัวละครได้จาก stat ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 5-6,000 นะ เห็นปะแก๊ก 6,300 อุ้ยหยิบผิดขายไป นี่ครับเราได้ลัมเบอร์มาแล้ว ในเมื่อมันเป็น synergy ที่แบบสามารถ combo กันได้เราก็จะรักษาต่อไปนะครับตอนนี้เราชนะต่อเนื่อง2รอบดูจากมุมล่างขวาสีเขียวนะครับเราจะได้โบนัสเหรียญเพิ่มอีก1เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสจะแพ้แล้วนะครับเราจะเข้าสู่ phase 3-4 รอบเราจะต้อง up level 1ครั้งแล้วก็ลงอีก1ตัวเพื่อรับประกันความชัวร์ว่าเราจะชนะใน turn ต่อไปนะจ๊ะ ฟังไม่ทันนะดิ รู้ แต่เหมือนจะไม่ชนะไม่ แบกด้วย Quillen โอ้ถ้าเราไม่ลงอีกตัวเราแพ้จริงจังนะเกือบไปแล้วไง โอเคครับได้ max มาก็ซื้อ max ไปแล้วกด refresh ไปอีกหนึ่งครั้งเพื่อหาอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ผมต้องการฮายาเตะนะครับทุกคน เป็นตัวแบกชั้นดีเลย กิลเดอร์เหลืออีก25ตัวหยิบไว้ก่อนก็ได้เผื่อได้ใช้
I can bench press 40 gold bars.
สุดท้ายก็ขายได้อยู่ดี โอเคสิ่งนี้อาจจะต้องใส่ให้ Quillen นะครับแต่ว่าถ้าได้ฮายาเตะขึ้นมาปุ๊บเอา Quillen ออกทันที 23 บาท หยิบแจ็คครับ กด refresh ครับ โอเมน ต้องใช้ไอตัวนี้น่าจะไม่ได้ใช้แล้ว หยิบแม็กมา ตอนนี้ได้เป็นแม็ก2ตัว refresh อีกทีหนึ่ง เมื่อไหร่จะออกมาวะเนี่ยฮายาเตะเนี่ย เราสามารถเช็คฝั่งตรงข้ามได้นะครับว่าเราจะเจออะไรมาตอนนี้เราเป็นตี้เดียวนะครับที่มี2ดาวถึง4คนเราถ้าเราเจออันดับ5อันดับ4ที่มันชื่อ OP ตอนนี้โอกาสแพ้สูงมาก ตีนี้ต้องเก็บฮายาเตะได้ก่อนเก็บฮายาเตะได้น่าจะชนะแล้ว นี่ผมหยิบโอเมนมาเพราะว่าเผื่อมันได้ตีฟอลเล่นนะครับ ความแรงขี้ครับผม ดาบใส่ให้ Quillen ซื้อไป Quillen ลืมไปลืมซื้อเกือบไปละโอ้ แม็กว่ะแม็กมาวะน้องแม็กมา เป็นไปได้รีบหาแม็กขั้น3ก่อนเลยครับจังหวะนี้ เราต้อง refresh หาแล้วนะไม่หาช็อตนี้นี่แย่แน่ โอ้โหไม่ได้จริงจังนะครับเนี่ย
Is life.
น่าจะเป็นความผิดพลาดของผมแล้วล่ะช็อตเนี่ย เฮ้ยโอ้โห Quillen ตีขี้2ที ตีหลังตีหลัง เบิ้ลไปปับปับโอ้ยสวยรอดไปอยู่ turn นี้ ได้ เราต้องใช้ Quillen บวกฮายาเตะบวกคาเฟนี่นะครับ จะโหดมาก โอเคกด refresh ไปเจอแล้วสวย ตอนนี้เรา win streak อยู่ที่5นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะแพ้แล้วอัพเวลเลย แล้วก็เล่นเผ่า คิดว่าน่าจะต้องเล่นดวงตาครับเอาซิเมจี้เผ่าดวงตา เผ่าดวงตาก็คือเผ่าฟอร์เรนนะฮะ โอเคจัดไป หมุนไปเลยแม็กซ์ ฟับ very good very good เยี่ยมเช็คสิมีใครเลเวล6บ้างตอนนี้เลเวล5ฮายาเตะมาทำไมตอนนี้ตอนที่ไม่ต้องการแล้ว เราเล่นครับพี่เชิญ หยิบกักไว้ครับ เราจะได้ Quillen ขั้น3แล้ว ซึ่งต้องหยิบ airi ไปด้วยนะ
Master the
I am the Ghost Walker.
อาดูอินหยิบไป refresh 1ครั้งครับ2ครั้งเลย โอเคยังไม่เจอของดี3ครั้งไป โอเคยังไม่เจอของดี4ครั้งไปเอ้ยเจอแล้ว Quillen
Battle is life.
เขากับตอนนี้เราขาด Quillen อีก1ตัวเท่านั้นนะครับแล้วเราก็จะกลายเป็นเทพเทพเทพนี่ผมก็อยากขายโอเมนเพื่อเอาอาดูอินเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เป็นไรได้อยู่ เก็บเงินไว้ที่30นะครับจะช่วยให้เรารวย30บวก win streak 5นี่เป็นอะไรที่รวยมากนะครับจะได้เงิน16บาทเลยนะ ซึ่งเราจะสามารถสุ่มได้รัวๆนะครับโอกาสที่เราจะได้ตัวดาวเยอะๆก็จะยิ่งสูงขึ้นแล้วได้กดสะท้อนใส่แม็กไปครับถ้าตอนนี้เราได้ Quillen 3ดาวขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะสลับ item ของฮายาเตะไปให้ Quillen ทันทีนะครับเพราะว่า3ดาวของ Quillen โหดมาก ที่สำคัญแบกทีมได้แน่นอนแต่ตอนนี้มีแม็กก็แบกได้แล้วนะแต่ฮายาเตะแบกกว่า ทีมต้องการ airi ฮะผมว่าช็อตนี้เราอาจจะต้องบอกลาโอเมนไปก่อนว่ารู้สึกว่ามันรกกระดานเราเกินไป
Master the art of the shadows.
refresh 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 refresh
The thrill of battle.
สวย
All I have left.
จังหวะนี้ฮายาเตะน่าจะออกยากนะตอนนี้ต้องการอาดูอินขั้น3แล้วเราจะกลายเป็นเทพ ใครเวล6บ้างยัง อันดับ2เงิน49เลเวล6อันดับ3เลเวล5 3ดาว2ตัวเท่าเรากับ2ดาว ถ้าเจออันดับ3มีโอกาสสูสี โอ้ไม่สูสีน่าจะแพ้ครับเพราะมันเป็นฮายาเตะ เก่งมากบอกเลย จังหวะนี้เพื่อจะไม่ให้เป็น streak เสียเราน่าจะต้องอัพให้เป็นเลเวล6แล้ว เราต้องไม่แพ้นะครับช็อตนี้ค่อนข้างสำคัญ มากๆ เพิ่มพลังงานให้ทีมที่อยู่ใกล้ๆ ใส่ให้แม็กไปครับ เผื่อได้หมุน airi มา ลุกมา รับไป2ครั้ง
Yeah! Come to Papa!
ฮายาเตะ
I am the Ghost Walker.
โอเคครับเราจะลง airi เพื่อได้ synergy ของนินจานะครับ
Ninjas always find a way.
เป็นฮายา เตะ combo กับ airi ก็จะได้มันใช้ ulti ก็จัดให้เป็นระเบียบเหมือนเดิมนะครับ จะได้ไม่พลาด ผมว่าผมรีบ refresh เกินไป ผมอาจจะลืมหยิบอาดูอินบางช็อตแน่ๆเลย ดูทรงแล้ว ฮายาเตะเหลือแค่7ตัวเองเหรอเนี่ย เราต้องรีบสังหารคนที่แบบหยิบฮายาเตะไปนะครับ เพื่อให้มีโอกาสฮายาเตะมัน drop มาที่เรา หยิบลูก ถ้าสมมติว่าเราได้รู้ขั้น2เมื่อไหร่เราจะรีบอัพเลเวลให้เป็นเลเวล7นะครับเพื่อจะได้ synergy ของทางด้าน Federal นะครับ เอา Federal ตอนนี้อาจจะดีกว่าก็ได้วะแต่ว่ามันยังไม่ใช่2ดาวมันก็อาจจะยังไม่เก่งถ้าเอา Federal มามันจะทำให้นี่ไงแบก ให้ Quillen มันทำ damage ได้เยอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเอามาแทนพี่คนนี้ก่อน พอได้3 buff เลยได้ buff ของ ฮายาเตะแล้วก็ buff ของ Quillen Quillen จะตีไวมาก แล้วเสียใจนะน้องอาดูอิน เจ้าจะเป็นกองกำลังสำคัญในอนาคต เฟสหาครับสวย คาเฟนี่หยิบไปครับ
I've been waiting for this.
ลูกสวย ฮายาเตะสวย
I am the Ghost Walker.
อ๋อเราต้องเอาคาเฟนี่มาใส่แทนแก๊กครับทุกคนแล้วเราจะเป็นเทพเราลืมไป ลืม เฮ้ยเจอที่3ว่ะอย่าแพ้นะเพื่อน สู้เขาสู้เขาโอ้ฮายาเตะขั้น3นี่ไงเกาะสะท้อน ไม่คิดไม่ฝันเราสิพี่มีเกาะสะท้อนไอ้น้องดีนะใส่ไว้ให้แม็กไว้ โอเคเว็บนี้ refresh หาครับแก๊กมา เก็บฮายาเตะมาโอ้ยขาดอีกตัวเดียว เอ้ยอาดูอิน เราจะต้องไม่เล่นเผ่าดวงตาอาดูอินแล้วอ่ะมันอาจจะช้าไปแล้วทุกคนลาก่อนขอบคุณที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา2ตัวเลย airi ทีหลัง สวย ลิฟคอลใส่ให้ Quillen ไปก่อน ถ้าตอนนี้เราเขย่าหาฮายาเตะได้คือเรียบร้อยครับ จะรีบปิดเกมให้ไวที่สุด จังหวะนี้ก็สลับ2ตัวนี้ยืนหน้าเลย ชิดก่อนชิดขอบก่อน ประมาณนี้ก็ได้นะ เฮ้ยผมว่ายืนแบบนี้ดีกว่า ประมาณนี้ กดไปครับ level up เพื่อเอาคาเฟนี่ลงเราจะได้ attack speed ทั้งทีมเลยนะครับช็อตนี้นี่
Let me show you what I can do.
เราก็จะเป็นตีพระเจ้ายังไงล่ะ ฮายาเตะ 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 ตกใจเลย นี่ ดู Quillen เราซอยครับทุกคนปับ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  เดี๋ยวตีกูหายไปไหนหมดเนี่ยโอ้โหโดน damage ฝั่งตรงข้ามไปต้า16,000กลับไปแล้ว โอเคช็อตนี้เอาเป็น item สีแดงครับ สุ่มมา critical คีแหละคีใส่ให้ฮายาเตะครับ จังหวะนี้ต้องสุ่มหาฮายาเตะให้ได้เว้ยคา2
I've been waiting for
โคตร lucky draw ต้องใช้เงินทั้งหมดที่มีนะครับเพื่อตามหาฮายาเตะ โอกาสออก3ใน31แต่ผมก็เชื่อว่าผมมีความหวัง เราไม่ต้องหวังอะไรเงี้ยนะครับโอกาส 3% มันก็ติดได้ขนาดเราใส่ rune rate เฮ้ยไม่ใช่ดิขนาดเราใส่ rune เจาะร้อยห้อยขี2เม็ดมันยังติดเลย ลูก เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอย่าแพ้นะ win streak ที่สะสมมา โอเคครับจังหวะนี้อาจจะต้องเก็บเงินไว้บ้างแล้วล่ะเพราะว่าไม่งั้นพวกนั้นมันจะอัพเป็นเลเวล8กันหมดแล้วอันดับ2 3 4นะตอนนี้มี3ดาว3ตัวนะครับแต่ฝั่งอันดับ2อันดับ3มีคนละ2ตัวซึ่งตัวที่น่ากลัวจะเป็นไฮยาเตะก็เป็นตีอันดับ2นั่นแหละ หยิบโอเมนไว้เพื่อได้ใช้ตีดวงตาฟอเรน
Not going to hurt you much.
นี่ผมอยากได้ fighter ที่มันเป็นฟอเรนด้วยนะอาดูอินไง fighter ฟอเรนใช่ป่าวะโอ้โหโคตรจำเป็นเลย ได้2 buff เลยเกาะ 1,000 ไม่ได้เยอะนะครับเกาะ 1,000 ไม่ได้เพิ่ม stat เกาะ 1,000 นะครับทุกคน buff คือมันเพิ่มเกราะเหมือนเพิ่มเลือดมาอีก 1,000 นะเป็นเกราะขาวนะครับ โอเคตอนนี้เราเจอตีที่2แล้วเรารู้สึกว่าเราตบมันยับเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะเป็นแชมป์ครับผมสำหรับเราเลือดทุกคนมันเหลือน้อยแล้วเราจะตบให้หมดด้วยเลือด100ขี้โม้จังวะเฮ้ยสิ่งนี้ต้องย้ายไปให้คาเฟนี่นะครับเพราะว่าคาเฟนี่มันสาดหมูแล้วมันจะติดเผาผมลืมย้าย ตอนนี้ฮายาเตะโอกาสออก2ใน31โอ้ย Quillen ชนเอดูอินว่ะแย่แล้ว เอาฮายาเตะให้ตายก่อนเอาฮายาเตะให้ตายก่อนแล้วเราจะชนะเพื่อนแต่มันมีเคี้ยวโอเคได้อยู่ เก็บลูกไว้ โอเคถ้าผ่าน turn นี้ไปปุ๊บเราจะกลายเป็น EXP 10/42 เท่ากับว่าเราขาด EXP อีก32ก็ต้องกดอีก4 5 20 6 24 7 4 8 32กด8ครั้งใช้เงิน40บาทเพื่ออัพเป็นเลเวลต่อไปโอเค wave หน้าเราจะต้องอัพเลเวลนะครับให้เป็นเลเวล8แล้วเราก็จะลงโอเมนลงไปเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราชนะขาด เราจะไม่ให้เลือดเราเสียมากนะครับที่สำคัญที่สุดคือ win streak ที่เราสะสมมา15รอบที่ยังไม่แพ้เลยเนี่ยแหละอันนี้สำคัญที่สุด Melodian of Toy ใส่ให้แม็กไป Staff of No บวกพลังเวทใส่คาเฟนี่ครับ ถ้าตอนนี้เราได้ฮายาเตะขึ้นมาคือจบ บอกเลยจบแน่ๆโอเคครับจังหวะนี้แหละ กดอัพเวลตามที่เราคำนวณไว้ แล้วก็ลงโอเมนลงไป
I want this to be fun.
ผมว่าเผ่าสองตาขั้นนี้แม่งไม่ค่อยโหดว่ะไอ้นี่มัน CC โหดกว่าด้วยผมว่าเอามาหลอกก่อนดีกว่า
Humans are so soft and squishy, like bugs.
โอเค โอเมนจะเก่งเมื่อเวล2นะครับเวล1มันค่อนข้างอ่อนเลยเพราะนั้นปล่อยมันไปก่อน ยืนเป็นเส้นตรงนี้โดนเปต้าเวฟเข้าเต็มๆแน่เลยวะ หมุนไปแม็ก มีทอยนี่โอ้โหเต็มจริงด้วยแพ้นะครับเนี่ย เรียบร้อยว่าแล้วแพ้ ถ้าเรายืนอย่างเงี้ยเราแพ้อยู่แล้วเราต้องยืนกระจายโอเคอย่างน้อยจำไว้ว่าไอ้ที่4เนี่ยมันเป็นตี้ mage ที่แบบยิงเป็นเส้นตรงเวลาเจอมันเราจะต้องไม่ได้ยืนเกาะกลุ่มจะต้องปรับแผนรูปแบบการเล่นแต่ถ้าเราเจอตี้อื่นการเล่นแบบแผนเมื่อกี้มันไม่ได้แย่นะหยิบทอยมาทอยใส่ให้แก๊กไปเช็คตรงฝั่งตรงซ้ายนะครับเพื่อจะได้รู้ว่ามันวางหมากยังไง ส่วนใหญ่เป็นชิดขวา ชิดขวา ชิดขวาหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับมาเป็นอย่างนี้ ส่วนใหญ่มันชิดขวาหมด ก็ นี่มาหลอดซ้ายสุด Quillen รอล้วง ตัวนี้เพื่อไม่ให้โดน wave ก็ต้องยืนแบบซ้ายๆนะครับ ข้างๆ ประมาณนี้ ถ้าแบบนี้คาเฟนี่สาดโดนทั้งทีมเลยนะ ถ้าไม่ยิงโง่นะครับ สาดเลยปับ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 สวย เป็นการปรับรูปแบบแผนที่ดี ต่อไปอันดับ2ได้ แต่ตอนนี้กูต้องการฮายาเตะใครก็ได้ที่โผล่มาเอ้ยลิกเตอร์เป็น fighter เหมือนกัน เลือด 4,600 ลิกเตอร์เลือด 5,000 ลิกเตอร์รู้สึกว่าจะใบนะครับ ใบหนึ่งวิ รู้สึกว่าได้ใช้ บ่อยกว่าหรือเปล่าวะ ลองดู อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าลิกเตอร์กับมาลอดอันไหนมันดีกว่ากัน ผมจะลองแล้วกันนะ เพราะมันเป็นตัว 5 บาทด้วยแหละเลยอยากลอง และอย่างเหมือนจะได้ synergy เป็น Demon Hunter ก็คือกันเวท ถ้าเราหาพวกเอโร่หรือว่าไอ้นี่มาได้ก็ จะได้กันเวทด้วย แต่เงื่อนไขคือเราต้องเลเวล9อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเฮ้ย สงสัยต้องเล่นไอ้นี่จริงว่ะลิกเตอร์ เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ตอนแรกเราแพ้ตีนี้นะครับ แต่พอเราปรับเปลี่ยนรูปแบบแผนปุ๊บเราตบมันเลย เพราะฉะนั้นการวางหมากค่อนข้างสำคัญ อย่าลืมล่ะ ฮายาเตะโอกาสออก 11/31 นะครับ โอกาสออกเยอะมาก ตอนนี้แหละคือจังหวะของเรา โอกาสที่เราจะได้มากที่สุด ขายมาหรอก ลิกเตอร์ขั้น2 จัดไป คาเฟนี่ ลุยปับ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 ทำเสียงเอฟเฟกต์ประกอบฉาก กด refresh 1ครั้งพอครับ ถ้ามันไม่เจอก็คือไม่เจอ อย่าไปฝืน โอเค ประมาณนี้แหละ โอกาสไฮยาเตะออก 14/31 ก็ประมาณ 50% แต่ว่ามันมีแถบตารางตรงนี้นะครับ เนี่ย เลเวล1โอกาสออกใน 5 ตัวมีแค่ 18% เพราะฉะนั้นโอกาสได้ อาจจะเหลือประมาณแค่ 1-5% แต่ว่า ในความที่มันมีโอกาสนั้น แล้วก็มีโอกาสได้เหมือนกัน ตอนนี้เหลือแค่2คนนะครับ 1-1 แล้ว ถ้าเราได้ไฮยาเตะทุกอย่างจบ ความแรง skill ใส่ให้คาเฟนี่ครับ สิ่งนี้ถ้าได้ทรอยจะดีมาก ฟื้นฟู HP ที่เสียไป อันนี้ก็ดี ถ้าเอามาใส่ให้แม็กนะครับ ใส่แทนโซสตอมแบทแล้วโซสตอมแบทไปใส่ให้แก๊กแทน เราจะต้องจบเกมเขาภายใน2เกมนี้นะครับ ฮายาเตะฮายาเตะฮายาเตะสวยเรียบร้อย GG GG แล้วครับช็อตนี้ขอ1ชิ้นให้ฮายาเตะ แล้วก็ดูครับว่าเขาเล่น comp ยังไงโอเคเขาว่างอย่างนี้นะครับฮายาเตะก็ยิงชิดในเลย ยิงไปกลาง แบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วครับ จบละ เขาฝืนสู้เราไม่ได้ละ สีแดงครับ ไอเทมสีแดงจะเป็นไอเทมเซตกายภาพบวก damage นะครับเพราะฉะนั้นเอาพวกนี้จะดีที่สุด โอเคเอา Attack Speed ครับ ใส่ฮายาเตะไป ถ้าได้ลูกอีกตัวหนึ่งนะ โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับมันน่าจะจบแล้วกดเช็คซะหน่อยโอเคเขายังวางแบบ comp เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะแก้ได้ถ้าเขาไม่แก้อะไรสักอย่าง มันจบแล้วแหละ เฮ้ยมันไม่จบเพราะมันมีเฟนิกซ์เวล3นี่แหละโอ้ my god มันมาได้ยังไงเนี่ย แต่เฟนิกซ์ก็ต้องโดน Quillen นะครับ Quillen ล้วงสวยครับผมถือว่าโอเคเลย จบแล้วล่ะ ไม่มีเคียว2ตัวเลยนะ เรียบร้อย แพ้แค่ตาเดียวแพ้ mage เพราะวางผิด ไม่คิดว่าจะเจอ comp แบบนั้น นี่แหละครับวิธีการเล่น chess mode อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่น Carano Chess ในวิธีหรือว่าสไตล์ในการเล่นของผมนะครับทุกคนก็เป็นสไตล์ในการปั๊มเลเวล1ให้แบบเก่งๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมและใครมีที่มีแบบ comp หรือว่าแผนการเล่นหรือว่าสายที่แบบชื่นชอบนะครับและอยากจะให้ผมลองเล่นนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับและอย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะครับจะได้มองเห็นนะพอมองเห็นปุ๊บเดี๋ยวผมจะได้เอาไปเล่นต่อนะครับโอเคครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ